ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอทัวร์ลงพรีเมียร์ลีกหึงอาร์เซนอลซอขอเลื่อนคาราบาวครับรถทัวร์จอดเต็มหน้าออฟฟิศพรีเมียร์ลีกหนีไม่พ้นโดนหลายสโมสรรุมสวดยับกรณีอนุมัติให้อาร์เซนอลเลื่อนเกมลีกนัดบุกไปเยือนสเปอร์วันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคมท่ามกลางกระแสข่าวลือปืนใหญ่อาจได้เลื่อนเกมคาราบาวครับรอบตัดเชือกนัดสองกับลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์นี้ด้วย ต่อการประกาศเลื่อนเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมทำให้อันโตนิโอคอนเต้กุนซือไก่เดือยทองไม่สบอารมณ์อย่างแรงด้วยมองว่าทีมร่วมเมืองอาศัยโควิดเป็นข้ออ้างหลังจากบุกไปเสมอกับลิเวอร์พูลในรอบตัดเชือกคาราบาวครับนัดแรก ศูนย์ต่อศูนย์ และน่าจะต้องการเวลาพักมากขึ้นก่อนเปิดบ้านต้อนรับหงส์แดงในเกมสำคัญมากกว่า ขณะเดียวกันนอกจากกุนซืออิตาเลียนแล้วหลายทีมยังมองว่าพรีเมียร์ลีกลำเอียงการตัดสินใจว่าจะเลื่อนเกมหรือไม่โดยมีแนวโน้มอนุมัติให้ทีมที่พวกเขาโปรดปรานเป็นหลักเนื่องจากคริสตัลพาเลซเชลซีและนอริชต่างก็เคยขอเลื่อนเกมด้วยเหตุผลโควิดและอาการบาดเจ็บเช่นกันแต่กลับไม่รับไฟเขียวจากพรีเมียร์ลีกแม้บางสโมสรจะยืนยันว่าเหลือนักเตะที่ฟิตสมบูรณ์จริงๆให้ลงสนามแค่ สิบเอ็ด รายเท่านั้น สำหรับกฎการเลื่อนเกมมีการบัญญัติเอาไว้ว่าทุกสโมสรจะต้องลงสนามหากมีนักเตะอย่างน้อย สิบสาม รายบวกกับนายทวารอีกรายซึ่งในกรณีของอาร์เซนอลมีการกล่าวอ้างว่าในช่วงที่ยื่นเรื่องขอเลื่อนเกมกับสเปอร์พวกเขามีนักเตะติดโควิดแค่รายเดียวเท่านั้นคือมาร์ตินโอเดการ์ดแต่กลับได้รับความเห็นชอบท่ามกลางความขุ่นเคืองของหลายสโมสรร่วมลีก กระนั้นก็ดีเดอะมิเรอร์ได้ยืนยันว่าเหตุที่อาร์เซนอลสามารถเลื่อนเกมกับไก่เดือยทองได้เป็นเพราะพวกเขาไม่อาจหานักเตะได้ครบ สิบสี่ รายต่อให้นับรวมกรานิตชาก้าซึ่งถูกแบนนัดบู๊กับสเปอร์หรือทีมปืนใหญ่ไปดึงนิโคลายโมเลอร์และมิเกลอาซิสกลับจากการปล่อยให้วิกตอเรียโคโรนและพอร์ตสมัตมาเล่นให้ต้นสังกัดในเกมวันอาทิตย์ก็ยังไม่ครบตามจำนวน สิบสี่ รายอยู่ดี สื่อเจ้าดังกล่าวอธิบายเสริมว่าอาร์เซนอลประสบกับปัญหามีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มอีกจากเกมกับหงส์แดงในศึกคาราบาวครับไม่ว่าจะเป็นบูคาโยซาก้า คาลัมแชมเบอร์ และคีรันทิปเปียรวมถึงมีหลายรายผละไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นทั้งปีแอร์เอมริกโอบามยอง โทมัสปาเตและโมฮัมเหม็ดเอลเนนีและนิโคล่าเปเป้จึงทำให้พวกเขาได้รับไฟเขียวให้เลื่อนเกมกับสเปอร์ออกไปได้ โดยเหตุนี้จึงมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าอาร์เซนอลอาจขอเลื่อนเกมกับเรดแมชชีนแมตช์กลางสัปดาห์นี้หาทีมชนะเข้าไปชิงดำถ้วยคาราบาวครับก็เป็นได้ เนื่องจากถึงขณะนี้พวกเขาไม่แน่ใจว่าจะระดมไพร่พลได้มากพอลงบู๊กับทีมของเจอร์เกนคล็อปหรือเปล่า และคงต้องอาศัยการเช็คชื่อนับหัวนักเตะกันแบบรายวันเลยทีเดียว ด้านพรีเมียร์ลีกออกโรงชี้แจงว่าพวกเขาพิจารณาเลื่อนเกมให้ทีมปืนใหญ่ตามกฎที่ระบุเอาไว้อย่างเคร่งครัดว่าหากทีมไหนประสบกับปัญหาแค่มีนักเตะบาดเจ็บจะไม่สามารถขอเลื่อนเกมได้แต่ถ้ามีนักเตะติดเชื้อโควิดแค่รายเดียวก็จะถือว่ามากพอต่อการเลื่อนเกมหากว่าพวกเขาไม่อาจหาพ่อค้าแข้งลงสนามได้ครบ สิบสี่ รายซึ่งเป็นไปเพื่อผลประโยชน์และสุขภาพของนักเตะเป็นสำคัญ ซาก้าเผยตอนเด็กๆสิงไก่ก็สนคว้าตัว บุคโยซาก้าปีกดาวรุ่งอาร์เซนอลเปิดเผยถึงเรื่องสมัยเด็กว่าสโมสรอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์และเชลซีก็อยากเซ็นสัญญากับเขาไปปลุกปั้น ซาก้ากลายมาเป็นหนึ่งในตัวหลักให้กับอาร์เซนอลไปแล้วตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมาและก็ยังผ่านการคว้ารางวัลนักเตะแห่งปีของสโมสรหลังฝากผลงานอันสม่ำเสมอไว้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เขายังมีฟอร์มดีต่อเนื่องมาจนถึงซีซั่นนี้หลังยิงไปแล้วเจ็ดประตูและแอสซิสต์อีกสี่หนเป็นผลงานที่น่าประทับใจสำหรับเด็กที่เพิ่งจะอายุเพียงยี่สิบปี แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ปืนใหญ่ที่มองเห็นแววของเขาเท่านั้นหลังเปิดเผยว่าตอนเด็กๆคู่แข่งร่วมเมืองอย่างเชลซีและสเปอร์ก็อยากได้เขา เมื่อถามว่าเขาเกือบจะกลายเป็นนักเตะของสเปอร์มากขนาดไหนซาก้าบอกกับสกายสปอร์ตว่าผมจำได้ว่าไปซ้อมมาหนหนึ่งนะแล้วผมก็จำไม่ได้ว่าไปซ้อมอีกหน แต่ก็ใช่ผมว่ามันก็แค่การไปลองกับหลายๆสโมสรแต่อาร์เซนอลอยู่ในใจเราเสมอ เมื่อถามว่ามีทีมไหนบ้างที่พยายามเซ็นสัญญาเขาซาก้าเผยว่าก็มีอาร์เซนอลผมไปอยู่ที่เชลซีมาครู่หนึ่งมีวัตฟอร์ดสเปอร์ด้วยผมว่าอาจจะมีอีกสองทีมนะแต่ผมนึกสโมสรที่ว่างไม่ออก อาร์เซนอลเป็นสโมสรที่ผมอยากย้ายไปร่วมทีมมาตลอดดูเหมือนว่าพวกเขาจะศรัทธาในตัวดาวรุ่งเป็นอย่างมากและมีการปูเส้นทางที่ชัดเจนเอาไว้เมื่อคุณเห็นเลยว่ามีนักเตะหลายคนก้าวจากเฮลเอ็นสู่ลอนดอนโคนี่คุณพ่อของผมก็เชื่อในโปรเจกต์ของสโมสรอย่างยิ่งแถมรักอาร์แซนเวนเกอร์มาก ดังนั้นผมคิดว่าอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่อยู่ในใจของครอบครัวของเราเราเลยเลือกทีมนี้ ส่งรับกระหายเงินจัดจนเลือกลาอาร์เซนอลไปซบบาร์เซโลนาอเล็กซ์ซงกองกลางชาวแคเมรูนของอาร์สอาร์ตาโซล่าเซเว่นทีมในลีกประเทศจีบูตีเปิดเผยว่าตนอยากได้เงินมากๆจนทำให้ตัดสินใจบอกลาอาร์เซนอลอย่างรวดเร็ว ซงเคยเป็นแกนหลักของอาร์เซนอลและทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งแต่แล้วเมื่อปี สองพันสิบสอง เขาก็เลือกที่ไปซบบาร์เซโลนาซึ่งสุดท้ายเจ้าตัวก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรกับที่นั่นได้และต้องย้ายออกจากทีมแบบถาวรเมื่อปี สองพันสิบหก ซงเผยกับปาสกาลเซียแคมนักบาสเกตบอลเพื่อนร่วมชาติที่ตอนนี้เล่นให้โตรอนโตแรปเตอร์ว่าตอนที่บาร์เซโลนาเสนอสัญญาให้ฉันจนทำให้ฉันเห็นว่าจะได้เงินมากแค่ไหนแล้วนะฉันก็ตอบรับแบบไม่ต้องคิดมากเลยฉันรู้สึกว่ามันจะทำให้ภรรยากับลูกๆของฉันมีชีวิตที่สะดวกสบายเมื่อฉันต้องแขวนสตั๊ดไปแล้ว ฉันได้พบกับผู้อำนวยการกีฬาของบาร์ซ่าเขาบอกกับฉันว่าฉันจะไม่ได้ลงเล่นมากเท่าไหร่หรอกนะแต่ฉันไม่สนใจเรื่องงี่เง่าพันนั้นหรอก ฉันรู้ว่าจะกลายเป็นเศรษฐีแล้วฉันอยากกระทบไหล่กับคนดังฉันสามารถไปช้อปปิ้งที่ไหนก็ได้ตามที่ต้องการและสามารถไปเที่ยวตอนกลางคืนแบบจัดหนักได้ด้วย มีอยู่วันหนึ่งที่ฉันมายังสนามซ้อมและเห็นเธียรี่อองรีที่มีฉายาเดอะคิงขับรถสุดหรูมาที่สนามซ้อม ตอนนั้นฉันบอกกับตัวเองเลยว่าฉันต้องมีรถแบบเดียวกับเขาให้ได้ดังนั้นฉันเลยไปหาตัวแทนจัดจำหน่ายเซ็นเอกสารและจัดแจงการสั่งซื้อรถฉันได้รถแบบเดียวกับเดอะคิงมาแบบง่ายๆด้วยการทำแค่นั้นแต่ฉันสาบานเลยว่าฉันคืนรถไปในเวลาแค่สองปีเพราะมันกินน้ำมันเยอะมากฉันบอกกับพวกเขาเลยว่าเอารถโตโยต้ามาให้ฉันเถอะรถคันนี้มันหนักหนาสาหัสเกินไปสำหรับฉัน เอียนรัชตำนานดาวยิงหงแดงยืนยันว่าหากจอร์จิโน่ ไวนัลดุมต้องการย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงจริงในช่วงเดือนมกราคมนี้ทีมที่เหมาะสมสุดๆก็คืออาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้านั่นเอง ทุกคนคงได้เห็นกันแล้วว่าข่าวลือระหว่างจินี่ ไวนัลดุมกับอาร์เซนอลกลายเป็นกระแสร้อนแรงตามหน้าสื่อมาตลอด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังสุดซึ่งผมยอมรับว่าดีลนี้มีความเป็นไปได้สูงซะด้วยเพชรฆาตหน้าติดหนวดกล่าวกับ แกมบิ้ง ดอท คอม ไวนัลดุมตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปหาความท้าทายใหม่ๆกับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยเหตุผลบางอย่างซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ที่น่าเศร้าก็คือเขากลับกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีความสำคัญต่อสโมสรใหม่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควร จนทำให้มีข่าวแย่ๆตามมาในเวลาอันรวดเร็วเอาจริงๆไม่ใช่แค่อาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้นที่ถูกลือว่ากำลังสนใจจะเซ็นสัญญายืมตัวไวนัลดุมแต่มีทั้งลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าที่สื่อพยายามโหมกระแสให้ลุกฮืออยู่ในตอนนี้ นิวคาสเซิลอาจจะเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะหลังเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วทำให้พวกเขามีเงินมากพอที่จะทำอะไรก็ได้ดังใจแต่ทีมนี้ดูแล้วอนาคตไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ในฤดูกาลปัจจุบันขณะที่หากไวนัลดุมเลือกกลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลเขาอาจทำอะไรไม่ได้มากนอกจากใช้ประสบการณ์คอยสนับสนุนเหล่าดาวรุ่งอยู่เบื้องหลังเท่านั้น ส่วนตัวผมจึงมองว่าอาร์เซนอลนี่แหละคือคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องสุดๆสำหรับไวนัลดุม หากเขาคิดย้ายออกจากเปแอสเชตามข่าวลือและยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงบ้างเพื่อโอกาสที่ดีกว่า อาร์เตต้ากำลังสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมได้อย่างมีอนาคตสำคัญคือพวกเขาอาจจะจบฤดูกาลนี้ด้วยระดับท็อปโฟร์และหากไวนัลดุมกลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจริงมันจะถือเป็นอะไรที่เจ๋งสุดๆสำหรับทุกฝ่ายเลยล่ะ ใบแดงทั้งห้าของชาก้ากับอาร์เซนอล ความรู้สึกที่แฟนๆอาร์เซนอลมีต่อกรานิตชาก้าเป็นสิ่งที่ยากจะบรรยายได้จริงๆพอยามที่เขาไม่อยู่ในสนามทีมรักของพวกเขาก็ดูจะหลงทางและไร้ซึ่งพลังงานในแดนกลาง แต่ในอีกขณะหนึ่งกองกลางชาวสวิตเซอร์แลนด์รายนี้ ก็ไม่เคยทำให้รู้สึกอุ่นใจได้เลยด้วยการทำฟาวล์ที่ไม่ชาญฉลาดล่อตาล่อใจจะโดนใบแดงของเขา และอันที่จริงนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเมื่อปี สองพันสิบหก ชาก้าโดนใบแดงไปแล้วถึงห้าหนโดยล่าสุดก็คือเกมที่พบกับลิเวอร์พูลในเกมคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง หนึ่งตุลาคม สองพันสิบหก ใบแดงใบแรกมาจากเกมที่เจ็ดของเขาซึ่งเป็นการเอาชนะสวอนซีไปได้แบบฉิวเฉียด สามต่อสอง โดยที่อาร์แซน เวนเกอร์ผู้จัดการทีมในขณะนั้นยอมรับว่าชาก้าไม่ใช่ผู้เล่นที่คิดร้ายกับคนอื่นแต่อาจจะซุ่มซ่ามไปหน่อยก็เท่านั้นเอง สอง มกราคม สองพันสิบแปด ชาก้าพยายามแย่งบอลคืนด้วยการเปิดปุ่มสองขาใส่เดฟูหลังจ่ายบอลเสียไปเองในจังหวะก่อนหน้าและมันก็ลงเอยด้วยการถูกไล่ออกจากสนามไปแบบไม่ค่อยเซอร์ไพรส์นัก สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบ ดูเหมือนว่าชาก้าจะต้องมีอะไรบางอย่างกับเบอร์ลี่แน่ๆเพราะหลังจากใบแดงกับเดฟูถัดมาอีกสองปีในหนต่อไปมันก็เป็นกับเบอร์ลี่อีกครั้งเมื่อเข้าหัวร้อนที่โดนแอชลีย์เวสต์วูดมาสกัดขาให้ล้ม ขณะมีปากเสียงกับลูกทีมของชอนไดค์คนอื่นๆแน่นอนว่าเจ้าตัวลุกขึ้นมาพร้อมบีบคอและเหวี่ยงกองกลางชาวอังกฤษไปกับพื้นต่อหน้าต่อตากรรมการจนทำให้ทีมของเขาต้องเล่นโดยที่มีคนน้อยกว่าทั้งๆที่โดนนำอยู่แท้ๆ สี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเคยทีมของเขาโดนนำอยู่ สองต่อศูนย์ แต่ชาก้าก็ยังไม่ไหวทำให้สถานการณ์มันยุ่งยากขึ้นไปอีกด้วยการกระโดดเปิดปุ่มใส่คันเซโล ห้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง เป็นที่ถกเถียงกันอยู่พักใหญ่เลยเพราะมันดูเหมือนว่าเขาแค่พยายามหยุดยั้งไม่ให้บอลยาวไปถึงเดียโก้โชตาได้หลุดไปดวลกับผู้รักษาประตูของเขาเท่านั้นเอง แต่ก็นั่นแหละใบที่ห้าแล้วครับท่านผู้ชม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ